เหล็กก็ได้เหล็ก
สวัสดีครับเพื่อนๆนี่เลยครับมาชมกันเลยครับนี่รถทุกวัวละพวงนะครับนี่ของไฟนาเดิมของเรานะครับ ที่ไฟนาเดิมนะครับมาดูกันครับนี่ เด็ดไม่เด็ดครับผม มาดูรอบๆคันกันครับ นี่น้องๆเต็มรถเลย อ่า นี่เลยครับขาลัง นี่ นี่นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่ภายในเดิมนะครับ โอ้โห ลำเดียวเลยนะครับปลาใต้นะครับ มาดูรอบๆคันนะครับ โอ้โห ภายในเดิมนะครับ นี่ ได้มาแล้วนะครับหนึ่งลำนะครับ นี่ นี่ครับพี่ไปสุดรอครับ ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้นบ้านนาด้วยนะครับสำหรับรถ พี่ไผ่นาเดิมคันนี้นะครับ สวัสดีครับ